สวัสดีครับเราร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับสวัสดีเดือนพฤศจิกายนนะครับต้อนรับลมหนาวกันนะครับผม <coughs> วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับคูโบต้าแท้ ET 110นะครับคูโบต้าแท้ ET 110นะครับตัวนี้ก็ พร้อมใช้งานกันเลยนะครับเพราะเราได้ทำการเช็คระบบเรียบร้อยนะครับเป็นของมือสองก็จริงแต่ทรัพย์โสภณรับประกัน3เดือนเต็มนะครับหนึ่งเราทำอะไรมากนะครับ ดูน้ำมันเครื่องนะครับนี่คือน้ำมันเครื่องนะครับ เครื่องถ้าไม่ได้ทำน้ำมันเครื่องจะไม่ใสแบบนี้นะครับอันนี้เราเช็คเรียบร้อยล้างภายในเรียบร้อยหมดนะครับ เช็คซีลโอลิงนะครับทุกจุดเปลี่ยนเรียบร้อยปั๊มหัวฉีดเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ความพิเศษสุดถังน้ำมันใหม่นะครับของแท้เลยนะครับเราเบิกใหม่เลยนี่นะครับ ของแท้เลยนะฮะ นี่ครับ แท้เปี้ยๆเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานกันเลยนะครับมะนงมะน้ำล้างเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับเครื่องเช็คจริงนะครับ เป็นคูโบต้าแท้นะครับทั้งระบบนะครับข้อเหวี่ยงฝาสูบแท้หมดนะครับไม่มีรุ่นอื่นปนนะครับ คูโบต้าแท้เราบอกแท้นะครับส่วนเครื่องใหม่ นะครับเราก็บอกว่าเครื่องใหม่ที่เป็นยี่ห้อทาซาวะนะครับอันนี้เป็นคูโบต้าแท้นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีนำไปใช้งานกันแบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนนะครับ ตัวนี้ผมขายแค่ 17,800 บาทนะครับ 17,800 บาทนะครับผมราคานี้เป็นราคารับเองหน้าร้านนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับส่วนท่านใดให้จัดส่งนะครับเพิ่ม 1,000 บาทนะครับวิ่งส่งให้ทั่วไทยนะครับมีเก็บเงินปลายทางมีมัดจำสินค้า 3,000 บาทนะครับดูให้พอใจ นะครับ มองว่าคุ้มค่าซื้อไปนะครับมองว่าแพง หรือมองว่าไม่คุ้มค่าไม่ว่ากันนะครับตอกย้ำอีกนิดนึงครับ ก๊อกโซล่าเป็นใหม่แท้สายน้ำมันแท้นะครับ เครื่องแท้ทั้งระบบนะครับพร้อมใช้งานเลยนะฮะราคานี้เป็นราคาที่ดีที่สุดในเมืองไทยนะครับลองรับชมกันดูนะครับผมซ่อมจริงเช็คจริงครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับคนฟังเสียงเครื่องเป็นก็จะรู้นะครับว่าเสียงเนี้ย เป็นเสียงเครื่องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ฟังเสียงพร้อมกันครับ คุ้มค่ากันไปเลยนะครับ ET 110 แท้นะครับผม ลองรับชมกันดูนะครับเบอร์ 0983628238 นะครับ 0983628238 นะครับสินค้ามีเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเราทำคลิปกันเรื่อยๆนะครับ มีตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะมาก็ได้สินค้าแน่นอนนะครับโทรสอบถามกันก่อนได้ที่เบอร์ 0983628238 0983628238 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์จริงใจนะครับ ราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับ110เช็คใหม่ราคานี้มีที่เรานะครับสวัสดีครับ แท้ครับผมคูโบต้าแท้ครับ